สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พามาชมดอกไม้ในสวนครับ มื้อนี้ เพลินหูเพลินตาแหน่จักมื้อครับ ให้สำบายใจครับ เห็นดอกไม้แล้วสดชื่นขึ้นมาหลาย ชีวิตคนเฮานี่ก็เคร่งเครียดอิหยังมากมายครับ เฮาผ่อนคลายครับ มาเบิ่งสวนหญ้า สวนดอกไม้ ยามมื้อเช้าครับ นี่ครับ บักบวบครับ นี่ครับ บวบกำลังงามครับ อีกจักหน่อยก็สิได้กินหน่วยมันแล้วล่ะนี่ครับ นี่ข้างบักบวบนี่ก็เป็นดอกไม้ครับ ปลูกอ้อมไว้เลยครับ พอจะได้ตัดใส่แจกันบูชาพระ นี่ครับ บักฮุ่งต้นนั้นที่เฮ็ดให้เบิ่งนะครับ ดกครับ กำลังดก เดี๋ยวก็ได้กินแล้วครับ เกี่ยวข้าวนี่ เหิมพอดี นี่ครับ ป่าดอกไม้ เฮาอยู่ฮั้วอยู่สวน เฮาก็ปลูกดอกไม้ให้มันเจริญหูเจริญตาไปนำครับ จะได้มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งครับ เฮาเห็นสิ่งสวยๆ งามๆ มันก็เฮ็ดให้สมองเฮาคิดเรื่องดีๆ ได้ไอเดียดีๆ ครับ นี่ครับ ชมดอกไม้ไปครับ เดี๋ยวจะมีไอเดียดีๆ ความคิดดีๆ เฮ็ดคลิปต่อไปครับ นี่ครับ เบิ่งความงามของดอกไม้ เบิ่งธรรมชาติ ฟังเสียงนก เสียงกาฮ้อง นี่ครับ บักฮุ่งอีกต้นหนึ่งนี่ครับ พอสิได้กินอยู่ครับ ชีวิตอยู่บ้านเฮา ธรรมชาติสร้างมา ถ้าเฮาบ่ทำลายธรรมชาติ ธรรมชาติก็ยังจะอยู่นำเฮาครับ ความชุ่มชื่น เย็นสบายใต้ฮ่มไม้ ฝนตกถูกต้องตามฤดูกาล ถ้าเฮายังคงบ่ทำลายป่าครับ นี่ครับ ดอกพุด นี่ฝั่งนี้ก็ปลูกอีกครับ ดาวเรือง ครับ ปลูกไปครับ เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ปลูกหญ้า ข้างคอกก็ปลูกดอกไม้ นี่แหละครับ มันก็มีประโยชน์หลายอย่างอยู่ครับ ปลูกไว้ ไผแนมมาก็งาม เจ้าของเองแนมเบิ่งก็งาม ไป นี่ครับ นี่ แม้แต่ดอกกระเจียวนี่ โอ้ ยังปลูกไว้ครับ นี่เกิดนี่งามครับ ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ละครับ พาชมสวนดอกไม้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณครับ